ช่วง อร่อยอย่างไทยไทย
อ่ะช่วงนี้อร่อยอย่างไทยๆนะครับ หลายคนรอติดตามว่าเราเนี่ยจะพาตระเวนไปชิมไปรับประทานอาหารที่ไหนกันดี
อือหือ
วันนี้พูดถึงเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ เราจะพูด สี่ ร้านก่อนจาก แปด ร้าน เราจะค่อยๆพากันไปเนาะ
อ่า จริงจริงๆแล้วเราจะมาแนะนำแปดร้านด้วยกันแต่วันนี้เอาสี่ร้านก่อน
อืม สี่ร้านก่อน สี่ร้านก่อน
ครับ
แล้วร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาพร้อมส่งแบบ Delivery กันด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มมาที่ร้านแรกเลยครับ ร้านแรกครับผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สวนมะลิครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรโบราณครับ ร้านนี้เขาสืบทอดกันมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วครับ คงเอกลักษณ์การคั่วด้วยเตาถ่านเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ได้ความหอมและก็ความอร่อยเป็นพิเศษครับ เส้นนุ่ม หอมเครื่องปรุง มีทั้งแบบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ต้นตำรับนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลด้วย เวลาเปิดเวลาปิดนะครับ อยู่ที่สาขาสี่แยกโรงพยาบาลกลาง เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับผมอ่ะสาขานี้นะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ไปก่อน ศูนย์ สอง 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 สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ ส่วนสาขาวัชรพลครับ อยู่ตรงข้ามเสถียรธรรมสถานไปไม่ยากครับ สาขานี้เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า ห้า สอง สาม แปด นะครับ และ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ ห้า หรือใครอยากกินแต่ว่าไม่สะดวกมากินที่ร้านนะครับ ก็สามารถสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน ทาง Grab Food ทาง Get Food นะครับ ได้ทุกแอปพลิเคชันครับผม ร้านต่อไปจ้า ไปกันหน่อย เจ๊ฮงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่วรจักร รสชาติของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรดั้งเดิมนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่ามีความอร่อยกลมกล่อมครับ หอมกลิ่นของเตาถ่าน เส้นเหนียวนุ่มครับ มีเครื่องครบถ้วน จะสั่งแบบคั่วแห้งแบบ น้ำหรือว่า ลวกเครื่องผัดก็ได้นะครับผม ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ เปลี่ยนแปลงเวลาเปิดปิดนิดนึงนะครับ จากเดิม สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย ก็จะเปิดประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับผม ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ ขออภัยครับ ศูนย์ สอง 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 สี่ หก หก สี่ สี่ ครับ และ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก เจ็ด เจ็ด หก ห้า ครับ หรือสั่งผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน Grab เอ่อ Grab Food แล้วก็ Get Food ได้เลยครับผม
ครับมาถึงร้านที่สามนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สวนมะลิเจ๊ทิพย์นั่นเองครับต้นตำรับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เตาถ่านในตำนานเลยทีเดียว โดดเด่นด้วยความอร่อยที่ลงตัวเพราะทางร้านเลือกใช้แต่วัตถุดิบอย่างดีเลยนะครับใส่ใจในการปรุงรสแบบสูตรดั้งเดิมมีกลิ่นหอมจากการคั่วกำลังดีเส้นนี่เหนียวนุ่มรสชาตินี่กลมกล่อมครับท่านผู้ชมครับร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มนั่นเองและวันเสาร์ตั้งแต่ เวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะฮะ หยุดวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม หรือจะโทรสอบถามไปก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ นั่นเองครับ หรือจะสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันนะฮะ ทาง ไลน์ แมน หรือว่า GrabFood GetFood ก็ได้นะครับ อ่ะ คราวนี้มาถึงร้านที่สี่แล้วครับท่านผู้ชมครับ คั่วไก่ไอ้เคราครับท่านผู้ชม ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยอร่อย สไตล์คนรุ่นใหม่ที่มีสูตรลับเฉพาะตัวเลยทีเดียว เส้นนี่เหนียวนุ่มกำลังดี แถมยังได้กลิ่นหอมของกระทะอ่อนๆ จากการคั่วเนื้อไก่เอ่อเนื้อไก่ชิ้นหนานะฮะ รสชาติที่กลมกล่อมจากซอสสูตรพิเศษเองครับ ร้านนี้มีสองสาขาด้วยกันนะครับ สาขาวุฒากาศ ห้าสิบห้า เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนั่นเอง และสาขากรุงเทพกรีฑานะฮะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ แต่มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะฮะ ถ้าหากหมดโควิดเนี่ย สาขาวุฒากาศ ห้าสิบห้า จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง อ๋อเปิดสองช่วงนี้เองครับท่านผู้ชม และอีกช่วงหนึ่งก็เวลา สิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งครับท่านผู้ชมสำหรับวันอาทิตย์นะฮะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะฮะถึงหกโมงเย็น อร่อย อร่อย อร่อยมาก เชิญไปนะครับ
ช่วง อร่อยอย่างไทยไทย